ชายคนนี้ถูกองค์กรหลอกใช้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาคืออดีตเจ้าหน้าที่ CIA เอเลส ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง โปรดีๆ แบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line ในการสมัคร ใครที่มี ID อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมิดิตก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาทไปเลยทุกๆ สิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการบุกปล้นของชายปริศนาคนหนึ่ง เขาบุกเข้าไปในห้องนิรภัยของ CIA ชายคนนั้นจัดการกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและขโมยกุญแจมา กล่องนิรภัยใบหนึ่งถูกขโมยออกไป ชายปริศนาจัดการกับทุกคนที่อยู่ที่นั่น มีรถคันหนึ่งขับมารับเขา ชายคนนั้นโยนสิ่งที่ขโมยมาเอาไว้ที่หน้าของรถคันหนึ่งที่จอดรออยู่ กล่องนิรภัยถูกนำไปส่งให้กับชายที่อยู่ในรถ เจ้าหน้าที่ CIA ที่ชื่อแอนนาพยายามที่จะติดต่อหาเขา แต่ชายคนนั้นกลับเลือกที่จะไม่รับสาย เรื่องตัดไปที่ชายที่ชื่อเบน เขาทำงานเป็นวิศวกร อยู่ที่บริษัทด้านความปลอดภัยแห่งหนึ่ง น่าแปลกที่แผ่นหลังของเบนนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย เบนเข้ามาคุยกับลูกสาวที่ชื่อว่าเอมี่ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองจะไม่ค่อยดีนัก เบนเจอผลการสอบที่เอมี่ซ่อนเอาไว้ เขาบอกว่าเธอควรตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ เอมี่บอกว่าเธอไม่ชอบที่พ่อเข้ามายุ่งกับชีวิตของเธอ แม่ไม่เคยที่จะทำแบบนี้ เอมี่เตือนพ่อถึงงานรับรางวัลของเธอในเย็นวันนี้ก่อนที่จะออกไป เบนมาถึงที่ทำงาน ตอนนี้เขากับเพื่อนร่วมงานกำลังตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพื่อหาข้อบกพร่อง เพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าเหมยพบว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเขากำลังตรวจสอบมันไม่ได้เป็นของบริษัท เธอกับเบนกำลังตรวจสอบมัน แต่หัวหน้าของพวกเขาที่ชื่อว่าเดลิกกลับเข้ามาซะก่อน เดลิกคือคนที่อยู่ในรถกับกล่องนิรภัยในตอนต้นเรื่อง เบนพบข้อบกพร่องของผลิตภัณฑ์ที่ถูกสั่งให้ตรวจสอบกำมะถันและสารฟอกขาว สามารถที่จะละลายตัวล็อกชั้นแรกได้ ล็อกชั้นที่ 2 คือระบบสแกนม่านตา เบนสามารถแฮกผ่านมันไปได้ โดยการใช้ภาพดวงตามาตัดต่อรวมกันและสลับไปมา เดลิกรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เขารีบขอสำเนาของวิดีโอนั้นจากเบนไปในทันที เบนพยายามถามถึงเรื่องสิทธิบัตรของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำไมเขาถึงถูกสั่งให้หาข้อบกพร่องของสินค้าที่ไม่ใช่ของบริษัท แต่เดลิกก็ไม่ได้ตอบอะไร และสั่งให้เบนรีบส่งรายงานการทดลองทั้งหมดให้เขา เบนรีบทำสรุปรายงาน เพื่อนร่วมงานที่ชื่อฟลอยด์บอกว่าเขาควรกลับบ้านไปพักผ่อนได้แล้ว เบนลืมเรื่องงานรับรางวัลของเอมี่ไปจนสนิท เขารีบออกจากออฟฟิศและมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนทันทีที่นึกได้ งานรับรางวัลมันจบไปแล้ว เบนรู้จักเพื่อนร่วมชั้นของเอมี่ว่าลูกสาวของเขาชนะรางวัลการประกวดถ่ายภาพ เอมี่ทุ่มเทและมีความสามารถด้านนี้ เลยมีผลการเรียนที่ไม่ได้ดีนัก เขารีบไปรับเธอที่จากงานเลี้ยงฉลอง เบนสังเกตว่าเอมี่ดูจะสนิทกับผู้ชายที่ชื่อว่านาบิลเป็นพิเศษ เขาถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอมี่บอกว่านาบิลก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งของเธอ ทั้งสองเริ่มที่จะทะเลาะกันอีกครั้ง เอมี่ตัดปัญหาด้วยการบอกว่าเธอเริ่มที่จะหิวแล้ว เบนหยิบคุกกี้ที่อยู่หลังรถมาให้ แต่เขากลับลืมไปเลย ว่ามันมีส่วนผสมของถั่วที่ทำให้เอมี่แพ้อย่างรุนแรง เบนรีบพาเอมี่ไปที่โรงพยาบาล หลายชั่วโมงผ่านไป เอมี่ออกมาจากห้องฉุกเฉินหลังอาการดีขึ้นแล้ว เบนบอกกับเธอว่าเขาต้องไปเอาสรุปรายงานที่บริษัทก่อนที่จะกลับบ้าน เอมี่เริ่มระบายความในใจออกมา เธอเกลียดเบนมาตลอดเพราะเขาทิ้งแม่กับเธอไป หลังมาถึงบริษัท เบนก็ถึงกับช็อกไปเลยเมื่อสิ่งของทุกอย่างมันได้หายไปเหมือนกับว่าไม่เคยมีอยู่ ที่นี่มันไม่มีอะไรอยู่เลย ไม่มีแม้แต่เฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์ใดๆ เบนพยายามติดต่อไปที่เบอร์ของสำนักงาน แต่ปลายสายกลับบอกว่าเบอร์นี้มันไม่มีอยู่ในระบบ โทรศัพท์ของเบนพังลงทันทีหลังวางสาย เบนใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท เขาถึงกับงงไปเลย เมื่อสำนักงานใหญ่แจ้งกับเขาว่าบริษัทของพวกเขาไม่เคยมีสาขาที่เบนบอกว่าทำงานอยู่ ชายที่ชื่อเดลิกที่เบนกล่าวถึงเอง ก็ไม่มีอยู่แม้ในกระทั่งรายชื่อของพนักงาน เบนรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ เขารีบพาเอมี่ออกไปจากที่นั่นในทันที เบนมาที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพื่อตรวจสอบข้อมูล เจ้าหน้าที่บอกกับเขาว่ามันไม่มีทั้งชื่อของเดลิกหรือแม้กระทั่งตัวของเบนเองในระบบ เขายืนยันอีกครั้งว่าบริษัทไม่เคยมีสาขาอยู่ในเมืองที่เบนอ้างว่าทำงานอยู่ เบนขอยืมแบตเตอรี่จากโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่คนนั้น เขาเปิดโทรศัพท์ของตัวเองเพื่อที่จะยืนยันข้อมูลที่เขามี น่าแปลกที่โทรศัพท์ของเบนมันว่างเปล่า และไม่มีข้อมูลหรือรายชื่อผู้ติดต่อใดๆ จากการตรวจสอบข้อมูลของธนาคาร ข้อมูลล่าสุดของเบนทั้งหมดที่หาได้ คือข้อมูลเมื่อ 14 ปีก่อน มันเหมือนกับว่าชีวิตของเขาใน 14 ปีที่ผ่านมา มันไม่เคยมีอยู่ ตอนนั้นเองจู่ๆ ฟลอยด์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเบนที่บริษัทก็โผล่มา เขาจ่อปืนและสั่งให้เบนกับเอมี่มากับเขา เบนพยายามถามกับฟลอยด์ว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น แต่ฟลอยด์กลับใช้ปืนฟาดไปที่หน้าของเบนและสั่งให้เขาหุบปาก เอมี่พยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่เบนกลับบอกให้เธอไม่ต้องห่วงและรัดเข็มขัดเอาไว้ เบนใช้จังหวะที่ฟลอยด์เผลอเบรกรถอย่างกระทันหัน เอมี่ค่อยๆคลานออกมาจากรถ ฟลอยด์ตามออกมาและพยายามที่จะยิงเธอ เบนเข้าไปหยุดเอาไว้ได้ เขาพยายามที่จะเค้นความจริงจากฟลอยด์แต่มันกลับสิ้นใจไปซะก่อน เบนกับเอมี่รีบหนีออกไปก่อนที่ตำรวจจะมา ทั้งสองเข้าไปตั้งหลักที่บ้านหลังหนึ่ง เบนทำแผลให้ตัวเองและเอมี่ เธอบอกกับเบนว่าพวกเขาควรรีบแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับตำรวจ เบนตอบว่ามันไม่มีความหมาย ข้อมูลและตัวตนของเขาไม่ได้ถูกลบไปแล้ว ไม่มีใครที่จะช่วยพวกเขาได้ เบนไปตรวจสอบล็อกเกอร์ของฟลอยด์ที่เขาได้กุญแจมา ในนั้นมีข้อมูลของทุกคนที่เบนเคยทำงานด้วย มันมีแม้กระทั่งข้อมูลของเอมี่ มีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน เบนไปที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลของเมือง มันเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เพื่อนร่วมงานทั้งหมดของเบนได้ถูกจัดการไปหมดแล้ว เบนเขียนตัวเลขที่เพื่อนร่วมงานจดเอาไว้ หลังรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาสั่งให้ตรวจสอบไม่ใช่ของบริษัท ชายที่ชื่อว่าวอลเตอร์ถูกส่งมาตามล่าเบน มันยิงใส่เขาโดยที่ไม่สนว่าใครจะโดนลูกหลงไปด้วย เอมี่หนีมาซ่อนในห้องผู้ป่วย เธอกำลังจะถูกจัดการ แต่เบนกลับเข้ามาและจัดการกับวอลเตอร์ เอมี่ใช้ตอนที่ทั้งสองกำลังจะสู้กัน จัดการกับวอลเตอร์ไปได้ในที่สุด เธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เบนรีบทำแผลให้กับเอมี่ เขาตัดสินใจบอกความจริงทั้งหมดกับเธอ เบนเคยทำงานให้กับ CIA เขาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอกับแม่ไป แต่จำเป็นต้องอยู่ให้ห่างจากทั้งสองเอาไว้เพื่อความปลอดภัย ฟลอยด์กับวอเตอร์คือนักฆ่าของรัฐบาล ตอนนี้ CIA ได้รู้เรื่องที่นักฆ่าทั้งสองคนได้ถูกจัดการไปแล้ว แอนนาบอกว่าเบนน่าจะเกี่ยวข้องกับกล่องนิรภัยที่ถูกขโมยไป เขาเป็นคนเดียวที่มีข้อมูลของห้องนิรภัยของ CIA เมื่อ 6 เดือนก่อนเรือส่งสินค้าลำหนึ่งของบริษัทที่เบนทำงานอยู่เกิดล่ม ภายในกล่องนิรภัยนั้น คือข้อมูลเกี่ยวกับการที่บริษัทแอบขายอาวุธให้กับต่างชาติ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น CIA ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบถ้าหากว่าข้อมูลนั้นหายไป นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พวกเขาส่งคนไปตามล่าเบน แต่ความจริงแล้วมันกลับเป็นแอนนาต่างหากที่ทำงานให้กับบริษัท เธอเป็นคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับห้องนิรภัยนั้น แอนนาไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เธอพยายามที่จะติดต่อไปหาเดลิก ตอนนี้เขาสามารถปลดล็อกกล่องนิรภัย และได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว กลายเป็นว่าเบนและคนอื่นๆ ถูกบริษัทหลอกใช้ในการหาวิธีปลดล็อกกล่องนิรภัย เพื่อเอาข้อมูลที่อยู่ด้านใน แต่พวกเขาดันซวยเพราะไม่รู้ว่าเบนเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของ CIA เบนลาออกมาเพื่อดูแลเอมี่หลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิต เอมี่พาเบนมาซ่อนตัวที่บ้านของนาบิล มันเป็นย่านแออัดของผู้ลี้ภัย จึงไม่น่ามีใครสงสัยและตามมาได้ ที่ปรึกษาของบริษัทพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมคดี แต่ฝ่ายที่ฟ้องร้องกลับเลือกที่จะไม่รับเงิน แอนนามาพบกับที่ปรึกษาของบริษัท เธอโทษที่เขาลากชีวิตคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง พวกเขาพลาดแล้วที่ทำแบบนี้กับเบน เบนคืออดีตเจ้าหน้าที่ของ CIA ที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี ที่ปรึกษาพยายามบอกว่าพวกเขาทำไปเพราะไม่มีทางเลือก เบนพยายามขุดคุ้ยเรื่องสาขาปลอมของบริษัทที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เพื่อหาวิธีปลดล็อกกล่องนิรภัย นักฆ่ารับจ้างของบริษัทถูกสั่งให้จัดการกับเบน ญาติและพี่น้องของนาบิลถูกเขาจัดการ เบนได้รู้ความจริงในที่สุดว่าระบบล็อกนั้น คือระบบล็อกของกล่องนิรภัยของ CIA เอมี่ตรวจสอบข้อมูล และพบกับชื่อของคนที่เช่าพื้นที่บริษัทปลอมที่เบนทำงานให้ เขามีชื่อว่ามาคัสวูฟ เบนบอกว่ามาคัสคือชื่อของสายลับเยอรมัน ที่ควรจะตายไปตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว เบนบุกไปที่ห้องที่มาคัสเช่าเอาไว้ เบอร์โทรสุดท้ายที่โทรออกจากโทรศัพท์ในห้องคือเบอร์โทรของโรงแรม CIA รู้ที่อยู่ของเบนกับเอมี่จากการโทรครั้งนั้น เบนกับเอมี่รีบไปที่โรงแรมนั้น เขาบอกให้เอมี่รอเขาอยู่ที่ล็อบบี้ ปรากฏว่ามาคัสไม่ใช่ใครอื่นแต่ก็คือเดลิก เบนเริ่มจัดการกับเดลิกเพื่อเค้นข้อมูล ตอนนั้นเอง เอมี่ก็เห็นแอนนาเจ้าหน้าที่ของ CIA เข้ามาในโรงแรม เธอรีบตามแอนนาขึ้นไป เอมี่ใช้สัญญาณไฟไหม้เพื่อซื้อเวลาให้พ่อของเธอ เธอถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เห็นสิ่งที่เบนทำกับเดลิกเพื่อเค้นข้อมูล ปรากฏว่าเดลิกไม่ใช่ตัวการของเรื่องทั้งหมด เขาเองก็ถูกหลอกใช้ และกำลังจะถูกสั่งเก็บไม่ต่างกัน เดลิกใช้ตอนที่เบนเผลอจัดการกับตัวเอง เบนรีบหยิบเอกสารทั้งหมดและหนีออกมา เอมี่ใช้สัญญาณการขโมยของรถหลอกล่อเจ้าหน้าที่ของ CIA มันได้เปิดจังหวะให้เบนได้เข้าไปหาแอนนา เธอบอกว่าเธอจะช่วยเขา หากว่าเขายอมให้เอกสารที่ได้มากับเธอ เบนถามว่าทำไมแอนนาถึงทิ้งเขาไว้ในปฏิบัติการที่เบลเยียม เธอเปิดเผยว่า CIA ต้องการที่จะจัดการกับเขาแต่แรกเพราะขัดคำสั่ง มันเป็นเธอต่างหากที่ช่วยเขาเอาไว้ เบนพาเอมี่หนีออกมา เธอรับไม่ได้เมื่อรู้ถึงสิ่งโหดร้ายที่พ่อของตัวเองเคยทำ เอมี่หนีไปจากเบนและกลับไปหานาบิล แต่นั่นกลับทำให้เธอถูกนักฆ่ารับจ้างของบริษัทจับตัวได้ เบนรู้เรื่องที่เอมี่ถูกจับตัวไปแล้ว นาบิลที่โกรธแค้นพอครอบครัวถูกจัดการได้เข้ามาช่วยเบน เขาและเพื่อนได้ช่วยกันแฮกข้อมูล จนได้รู้ถึงตัวการของเรื่องทั้งหมด ตัวการของเรื่องคือชายที่ชื่อว่าฮันเกต เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการค้าอาวุธข้ามชาติ โดยที่มีบริษัทเป็นฉากบังหน้า แอนนาเองก็ถูกจ้างโดยบริษัท เขาแยกตัวเธอออกมาจากเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเพื่อถามข้อมูล เบนบอกให้แอนนาบอกกับคุณฮันเกตนั่นว่า เขาไม่รอดแน่ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอมี่ เบนกับนาบิลช่วยกันเตรียมสารบางอย่าง ฮันเกตและบริษัทกำลังจะเป็นฝ่ายที่ชนะคดี ฝ่ายที่ฟ้องร้องอาจจะต้องแพ้เพราะไม่มีหลักฐาน พวกเขาจะได้รับเพียงแค่คำขอโทษและเงินชดใช้ เบนโผล่มาและยัดโทรศัพท์ไปที่มือของที่ปรึกษา เขาบอกว่ามีข้อมูล และจะส่งให้กับฝ่ายที่ฟ้องร้องถ้าหากว่าเขาไม่ยอมทำตาม แอนนาเข้ามาบอกกับฮันเกตเกี่ยวกับเรื่องของเบน เขาจะไม่ยอมอยู่จนกว่าจะได้ตัวลูกสาวคืน เบนส่งข้อความมาณสถานที่และเวลาในการแลกเปลี่ยน แอนนาหักหลังฮันเกตและพยายามที่จะช่วยเอมี่ออกมา แต่ฮันเกตกลับรู้ถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว แอนนาถูกนักฆ่าจัดการไปในทันที ทางด้านของเบน เขาทำการติดระเบิดที่ทำขึ้นมาไว้ด้านในสุดของกระเป๋าใส่เอกสาร มันจะทำงานทันทีที่กระเป๋าถูกเปิดเป็นครั้งที่สอง การแลกเปลี่ยนได้มาถึง เบนเข้ามาจากทางด้านหลังและจับฮันเกตเป็นตัวประกัน แต่บริษัทกลับมีเอมี่ที่เป็นแต้มต่อ เบนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะยอมแพ้และส่งเอกสารทั้งหมดให้กับพวกเขา เอมี่จะรอดถ้าหากว่าเขายอมตาย เบนเข้าไปหาลูกสาวและสั่งให้เธอรีบหนีไปซะ เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นาบิลมารับตัวเอมี่ออกไป เบนเอาเอกสารมาให้กับฮันเกต เขาตรวจสอบและพบว่าเอกสารหน้าหนึ่งมันได้หายไป ฮันเกตสั่งให้ที่ปรึกษาจัดการกับเอมี่และคนที่เหลือซะหลังเรื่องทุกอย่างจบลง นาค่าถูกสั่งให้เอาเอกสารแผ่นสุดท้ายมาจากเบน เขานำมันไปให้กับฮันเกต และเมื่อฮันเกตเปิดกระเป๋าเพื่อใส่เอกสารแผ่นสุดท้าย ระเบิดที่เบนติดตั้งเอาไว้ก็ทำงานในทันที เรื่องตัดมาที่เอมี่ นาบิลมาส่งเธอที่สนามบิน ก่อนที่จะบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก่อนที่เครื่องจะขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ประกาศเรียกชื่อมาคัสวูฟซึ่งเป็นคนที่ยังไม่ขึ้นเครื่อง ปรากฏว่านั่นคือเบน เขารอดมาได้ และจะใช้ชื่อและตัวตนของมาคัสวูฟต่อไปจากนี้ เบนกับเอมี่ได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างลับๆที่อเมริกา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก NF Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ